ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดีต่อใจและลำบากใจในทีเดียวกันใช่ไหมครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมหมอป๊อปโชคดีมีสุข ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ ที่คุณได้เลื่อนมาเจอคลิปนี้ กดติดตามกดแชร์คลิปนี้ออกไป แล้วคุณจะโชคดี รับทรัพย์ รับความสุขกลับไปทันที แต่ก่อนจะเปิดไพ่ผมขอสัญญาใจหนึ่งข้อครับ จงซื่อสัตย์กับตัวเอง และให้เกียรติกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นำทางคุณมา ขอให้คุณดูคลิปนี้ให้จบห้ามกดข้าม เพราะถ้าคุณพลาดข้อความช่วงท้าย อาจจะเท่ากับการปฏิเสธดวงชะตาดีๆ ที่ท่านกำลังส่งมาให้คุณครับ ถ้าคุณสัญญาเรามาดูคำทำนายของคุณกันครับ โอเคครับ จากหน้าไพ่ทั้ง3ใบที่เปิดมาได้นะครับ ไพ่ใบแรกนะครับ ได้ไพ่ใบที่ 65 ไพ่ใบนี้มันหมายถึงความสัมพันธ์ที่ดีต่อใจและลำบากใจในทีเดียวกัน ความสัมพันธ์ที่คุณกำลังคบอยู่ตอนนี้ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อใจและลำบากใจในทีเดียวกัน ใช่หรือไม่ใช่ จริงหรือไม่จริงครับ ความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือนมีผู้ใดผู้หนึ่งที่ต้องแบกผู้หนึ่งเอาไว้ คุณได้อยู่กับเขา คุณรักและคุณผูกพันเขา แต่คุณไม่มีความสุขเลย จริงหรือไม่จริงครับ และไพ่ใบนี้กำลังบอกมาว่าที่ผ่านมาคุณกับเขาเหมือนมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างเข้ามาทดสอบในเรื่องของความสัมพันธ์ ไพ่ใบที่56ไพ่ใบที่2นะครับไพ่ใบนี้ให้พลังงานของอัคคีภัยขนของหนีรถกู้ภัยนะครับไพ่ใบนี้ให้พลังงานของปัญหาภายในภายนอกบางคู่เคยทะเลาะเคยเถียงเคยแยกย้ายแยกบ้านมาแล้วจริงหรือไม่จริงครับแล้วบางคู่นะจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ติดการพนันหรือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่คอยเอาปัญหาเรื่องทรัพย์สินเข้ามาให้คุณต้องแก้ตลอดนะครับก็น่าจะเป็นฝ่ายเขาอะนะครับนะที่มักจะเอาปัญหาเข้ามาในบ้านนะครับหรือมักจะมีปัญหาทรัพย์สินหรือเล่นการพนันนะหรือโดนโกงโดนหลอกโดนขโมยมาหรือมีปัญหาใหญ่ๆเกิดขึ้นในชีวิตทำให้คุณเนี่ยต้องเข้าไปคอยช่วยเหลือเขาตลอดจริงหรือไม่จริงใช่หรือไม่ใช่คุณกำลังลำบากใจกับความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่ใช่ไหมครับ ไพ่ใบถัดไป ในใจลึกๆคุณคิดครับคุณคิดว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือไม่นะเพราะคุณไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นี้แล้วหรืออีกใจหนึ่งคุณคิดอยากที่จะตัดใจจากความสัมพันธ์นี้แต่คุณเองก็ยังลังเลคุณเองก็ยังไม่มั่นใจหรือคุณเองก็ยังอยากให้ความสัมพันธ์นี้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอยู่ใช่ไหมครับถ้าหากจริงถ้าหากใช่เรามาเช็คพลังงานความรักของคุณเพิ่มเติมอีกครับว่ามันมีปัญหาอะไรหรือมันเป็นยังไงและหลังจากนั้นเราจะมาเปิดไพ่ทำนายกันว่าหลังจากนี้ความรักของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรนะครับ ขอให้คุณฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ การเปิดดวงของผมจะเป็นการเปิดไพ่สดๆนะครับไม่มีการวางไพ่และหยิบขึ้นมานะครับนะ ขอให้คนสบายใจได้ทุกสิ่งทุกอย่างจะโปร่งใสนะครับถ้าคุณสนใจดูดวงส่วนตัวนะครับสามารถทักหลังบ้านผมมาได้นะครับ มาครับถ้าหากคุณพร้อมแล้วเรามาเปิดไพ่เช็คพลังงานความรักของคุณกับเขาเพิ่มเติมกันครับ เอาแค่3ใบก่อนนะครับผมมองว่า3ใบนี้ก็น่าจะชัดเจนแล้ว คุณมักจะเป็นฝ่ายที่คอยอยู่ข้างๆเขาเสมอ ไม่ว่ายามทุกข์หรือไม่ว่ายามสุขคุณมักจะเห็นดีเห็นงามกับเขาเสมอ ตัวเขาเปรียบเสมือนน้ำเต็มแก้วหรือเปรียบเสมือนน้ำในบ่อทรายที่คุณเติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มจริงหรือไม่จริงใช่หรือไม่ใช่ครับ คู่คุณกับคู่เขาเนี่ยนะครับเป็นคู่ที่หลายคนจับตามองหรือหลายคนนินทาแล้วหรือมีบุคคลที่3คอยยุยงคอยยุแยงให้คุณกับเขาต้องมีปัญหากันแล้วคู่ของคุณนะครับมักจะมีความขัดแย้งกันในเรื่องของอีโก้ในเรื่องของอัตตาคนหนึ่งบอกอย่างนี้อีกคนหนึ่งทำอย่างนั้นนะครับไม่ค่อยสนับสนุนความคิดของกันและกันเท่าไหร่นะอีกคนนึงก็คิดว่ากูก็มีความชัดเจนในตัวเองอีกคนก็คิดว่าฉันก็มีความชัดเจนในตัวเองหรือเวลาคุณพูดคุณบอกคุณกล่าวอะไรทำนองนี้คนรักของคุณเนี่ยก็ไม่ค่อยฟังคุณหรอกหรือฟังแต่ก็ไม่ทำตามนะครับหรือคนรักของคุณเนี่ยมันให้พลังงานอย่างนี้อยู่นะมันจะมีบางคู่นะที่แบบมีปัญหากันในเรื่องของการเงินด้วย อีกฝ่ายหนึ่งใช้เงินเก่งมากเติมเท่าไหร่ก็เติมไม่เต็มนะครับในไพ่ใบที่29นะครับถัดไปไพ่ใบที่12นะไพ่ใบนี้มันให้พลังงานของการให้เลือดนะครับนะหรือการบริจาคนะครับนะบริจาค เลือดในร่างกายนะครับไพ่ใบนี้บอกว่าคุณเนี่ยยอมเสียสละยอมอยู่ในความสัมพันธ์นี้ยอมเจ็บนะเหมือนกับการบริจาค นะครับยอมเจ็บและอีกอย่างหนึ่ง เครื่องหมายเนี้ยนะมันเป็นเครื่องหมายของความรักนะที่คุณยอมที่คุณทนอยู่ก็เพราะความรักนะคุณอยากจะดูแลนะคุณยอมเสียสละเพื่อให้อีกคนได้ไปต่อนะครับคุณยอมเสียสละเพื่อให้ความรักครั้งนี้มันไปต่อมาเยอะแล้วคุณเป็นหมอคอยรักษาความรักเนี้ยนะ ยามเจ็บป่วยยามมีปัญหาคุณเป็นฝ่ายที่ยอมหรือเป็นฝ่ายเสียสละมาโดยตลอดจริงหรือไม่จริงใช่หรือไม่ใช่ครับ พลังงานของเขานะครับ ไพ่มันขึ้นมาเลยว่าคนคนนี้ มักจะเข้ามาหาเพื่อหวังผลประโยชน์จากคุณหรือที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็หวังเอาผลประโยชน์จากคุณไปเยอะทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะระวังตัวแล้วนะครับในไพ่ใบที่34นะแล้วเขาเนี่ยเหมือนเรื่องของคุณอ่ะคุณเปิดเต็มที่นะแต่พอเรื่องของเขาอ่ะนะครับเหมือนเขาพยายาม จะกีดกันอ่ะเหมือนเขามีอะไรปิดบังคุณนะครับเหมือนคุณเข้าถึงเขาได้ไม่เต็มที่เหมือนเขาตั้งกำแพงให้กับคุณเอาไว้นะครับในไพ่ใบที่34เหมือนเขาคนนี้จะพยายามรักษาระยะห่างจากคุณไว้เสมอในความสัมพันธ์นี้นะครับแล้วมันมีบางช่วงนะครับที่เขาเนี่ยรู้สึกรำคาญคุณประมาณนี้ในไพ่ใบที่34หรืออีกอย่างหนึ่งถ้ามองกลับกันนะครับนะเขาดูเหมือนในใจลึกๆอ่ะเขากลัวว่าคุณจะไปเอาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นของเขาอ่ะนะครับ อาจจะเป็นทรัพย์สินอาจจะเป็นเงินหรืออาจจะเป็นของที่เขาหวงหรือเป็นของที่ เขาไม่ต้องการที่จะให้คุณยุ่งหรือเรื่องที่เขาไม่ต้องการที่จะให้คุณยุ่งหรือ ความลับของเขานะครับไม่อยากให้คุณยุ่งแล้วไพ่ใบถัดไปนะไพ่ใบที่2นะเขาคนนี้ พยายามรักษาความนิ่งความเงียบประมาณนี้ในไพ่ใบที่2นะครับพยายามนิ่งเงียบเพื่อสงบทุกอย่างสยบทุกอย่างประมาณนี้แล้วอีกอย่างนึงนะเวลาคุณห้ามอ่ะคุณห้ามว่าอย่าทำโน่นอย่าทำนี่อย่าทำนั่นนะตัวเขาก็เหมือนจะนิ่งไม่คุณจะไม่ได้คำตอบว่าโอเคผมจะไม่ทำนะหรือบางคนก็ได้คำตอบแล้วแต่บทสรุปสุดท้ายเขาก็ทำผมมองว่าคนคนนี้นะครับคนรักของคุณเนี่ยเขาน่าจะยุ่งเกี่ยวกับอะไรที่ไม่ดีหรือทำอะไรที่ผิดศีลนะเพราะไพ่ขึ้นมาเกี่ยวกับอบายมุขของมึนเมาคบคนพาลหรือคนรอบข้างเขานี่แหละที่เป็นคนไม่ดีนะเหมือนในไพ่ใบแรกที่บอกว่ามีคนจับตามองคู่ของคุณเนี่ยอาจจะเป็นฝ่ายเขาก็ได้ที่แบบมีเพื่อนมีบุคคลที่3คอยยุยงคอยยุแยงให้คุณกับเขาต้องมีปัญหากัน นะครับแล้วในไพ่ใบที่23นะไพ่ใบนี้บอกว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยแฟนของคุณเนี่ยมักจะไปฟังคำพูดของคนอื่นมากกว่าแทนที่จะฟังคำพูดของตัวคุณเองนะแล้วเขาเองก็มีความรู้สึกไม่ดีกับคุณเหมือนกันนะเขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้เขาเหนื่อยกับคำพูดของคุณหรือเขาเหนื่อยกับการที่คุณเนี่ยเอาเรื่องของคุณกับเขาเนี่ยไปพูดหรือไปเล่าให้กับคนอื่นฟังนะครับในไพ่ใบที่23นะครับขอดูในเรื่องของปัญหาชัดๆนะปัญหาของความสัมพันธ์ของคุณกับเขาคืออะไรนะครับ ถ้าหากมันจริง อย่างที่ผมพูดมานะถ้าหากมันใช่ถ้าหากมันตรงกับคุณนะครับ ขอให้คุณกดติดตามแล้วพิมพ์คำว่าตรงค่ะหรือแม่นครับนะครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรให้คุณโชคดีนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูบทสรุปกันต่อนะครับว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไปแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นผมอยากบอกอะไรคุณนิดนึงครับสิ่งที่เราดูไปเมื่อกี้คือพลังงานโดยรวมนะครับแต่ในชีวิตจริงปัญหาของแต่ละคนมีดีเทลที่ซับซ้อนไม่เหมือนกันครับบางเรื่องมันพูดออกหน้ากล้องไม่ได้หรือบางเรื่องก็พูดให้คนใกล้ตัวฟังก็ไม่เข้าใจ ลองดูรีวิวพวกนี้นะครับ หลายคนตอนทักมาหาผม เขาเจอกับปัญหาหนักมืดแปดด้าน หรือคิดว่าไม่มีทางไปต่อแล้ว แต่พอได้มาเปิดไพ่เจาะลึกส่วนตัว ได้คุยกับผมจริงๆ ทุกคนจะได้วิธีแก้ และทางออกที่ชัดเจนกลับไปเสมอครับ ผมสัญญาครับ ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรอยู่ เราจะหาทางออกกันได้แน่นอนครับ ถ้าใครพร้อมที่จะปลดล็อกชีวิตแบบพวกเขาเหล่านี้ ทักไลน์มาจองคิวได้เลยครับ หรือจิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ แล้วเรามาคุยกันครับทีนี้เรามาดูกันต่อครับว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไปครับ ถ้าคุณทำตามกติกาที่ผมได้บอกกล่าวไปนะ ขออนุญาตเปิดเผยนะครับความลับนะครับหรือปัญหาที่ซ่อนอยู่ระหว่างคุณกับเขานะครับ ปัญหาหรือความลับนะครับ อันดับแรกเลย ไพ่ใบนี้มันหมายถึงความโดดเด่น มีคนจับตามอง มีคนให้ความสนใจ การเอาชนะ การสู้ การไม่ยอม การสร้างภาพ ไพ่ใบที่สอง ภาพแผนอนาคต โครงการใหม่ ไพ่ใบที่สาม การตกลง การบายสีสู่ขวัญ คือถ้ามองจากหน้าไพ่สามใบ มันจะตีความได้สองอย่างนะครับสำหรับคนที่ฟังอยู่นี้นะมันเป็นการทำนายแบบแรนดอมหรือมันเป็นการทำนายแบบรวมนะ มันอาจจะตรงกับใครบางคน หรือมันอาจจะไม่ตรงกับใครบางคน แต่มันจะไปตรงในอีกข้อหนึ่งนะครับนะดังนั้นผมขออนุญาตทำนาย2ข้อ ข้อแรก เป็นคู่ที่ไม่ยอมกัน เป็นคู่ที่จะเอาชนะกันให้ได้นะจากหน้าไพ่ใบที่51นะครับนะ นี่คือปัญหาของความสัมพันธ์2นะครับไม่ยอมกันแล้วนะ1แล้วนะ2เรื่องเงิน นะครับไพ่ขึ้นมาเลยปัญหาการเงินเป็นปัญหาหลัก นะปัญหาการสู้กันไม่ยอมกันก็เป็นปัญหาหลักนะครับ แล้วก็ปัญหา ไม่มี2อย่างนี้ในไพ่ใบนี้ นะครับหมายถึงการสู้รบปรบมือกันการไม่ยอมกันการไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมและปัญหาเรื่องการเงิน 2ไพ่ใบนี้หมายถึงการมองเห็นภาพแผนอนาคต บุคคลที่3นะครับ หรือเป็นชู้นะครับนะชู้ในความสัมพันธ์นะในไพ่ใบที่74ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในบางคู่ที่ฟังอยู่ตอนนี้ผมเชื่อว่าคุณรู้แล้วแหละนะครับคุณรู้แล้วว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันไม่ได้มีกันแค่2คน นะครับคุณก็เลยลังเลที่จะตัดสินใจที่ผ่านมาคุณเคยไปรับรู้อะไรมาแล้วนะในไพ่ใบที่74นะซึ่งเป็นในเรื่องของการนอกใจบางคู่นะไปทำคนอื่นท้องมาด้วยนะครับในไพ่ใบที่74บางคู่นะเอาเงินจากฝ่ายเราไปให้ฝ่ายโน้นหรือไปดูแลฝ่ายโน้นอย่างดีเลยนะครับนะแต่ฝ่ายเราเนี่ย ฝ่ายเราเขา support ไหม ไม่อ่ะเหมือนอยู่ในคุกอ่ะเหมือนเป็นความรักที่ติดติดขัดขัดความรักที่ไม่ก้าวหน้าความรักที่มันกักขังหึงหวงความรักที่ไม่เป็นอิสระเหมือนเขาขังคุณเอาไว้ในคุกในกรงอ่ะจริงหรือไม่จริง ไพ่แรงมากนะ พลวันเละเทะติดเพื่อนติดเที่ยวติดเหล้าไม่เป็นคู่ไม่เป็นคน นะพัวพันกับเรา 2-3 คน หรือบางคนก็อาจจะไม่ใช่คนใหม่นะที่บอกว่าไม่ได้มีแค่2คนนะ อาจจะไปเกี่ยวพันกับคนเก่าแฟนเก่านะครับในไพ่ใบที่35คือพลังงานไพ่ใบกลางเนี่ยแรงมาก ไพ่ใบกลางเนี่ยแรงมากหรือไพ่ใบแรกก็กำลังจะบอกเราว่า คู่ของคุณคู่ของคุณกับเขาเนี่ยเป็นคู่ที่โดดเด่นหรือมีคนจับตามองมีคนอยากได้ไงมีคนอยากได้มีคนสนใจหรือไพ่ใบนี้ให้พลังงานว่า มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นเขาหรือเปล่าที่นอกใจคุณหมายถึงเขาเลือกได้ประมาณนี้นะครับนะ มันให้พลังงานแบบนี้หรืออาจจะหมายถึงคุณเองก็ได้นะครับนะ ว่าคุณเองก็กำลังมองหาความรักใหม่แต่คุณเองก็ยังติดอยู่ในกรงขังกรงนี้อยู่นะครับนะคุณเองก็ยังลืมเขาไม่ได้นะครับนะจากไพ่ใบที่35นะครับ ใช่มีเรื่องของมือที่3อยู่ด้วยคนที่ฟังอยู่ตอนนี้นะครับนะมีเรื่องของมือที่3อยู่ด้วยนะ โอเคทีนี้ไพ่ใบถัดไปนะครับนะไพ่ใบนี้ให้พลังงานของการตกลงการเซ็นสัญญานะหรือการแต่งงานนะหรือการมีรถมีบ้านมีสมบัติด้วยกันหรือการมีลูกด้วยกัน สิ่งที่ทำให้คุณยัง ตัดใจไม่ได้สิ่งที่ทำให้คุณยังลังเลอยู่สิ่งที่ทำให้คุณยังไม่มั่นใจแน่นอนความรักความผูกพันมันต้องมี2เคยแต่งงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายจัดงานแต่งหรือมีพิธีมั่นมีการบายสีสู่ขวัญกันเรียบร้อย แล้วก็มีเรื่องทรัพย์สมบัติ ที่ยังตัดกันไม่ขาดทรัพย์สมบัติเงินทองรถบ้านธุรกิจนะครับนะ หรือมีเกี่ยวกับลูกหรือบุคคลกลางที่ทำให้คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดหรือตัดกันไม่ได้ หรือในเรื่องของบุญหรือกรรมนะครับนี่คือดวงความรักของคุณเปิดอีกไหม เปิดอีกไหมถ้าเปิดกด1นะครับถ้าอยากให้เปิดอีกกด1มานะครับเดี๋ยวผมจะเปิดอีกนะ กด1มาได้เลยครับ กด1แล้วใช่ไหมครับถ้ากด1แล้วผมขอเปิดต่อนะขอดูว่าความรักของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ ห่าง เลิกหย่าร้าง ผิดหวังล้มเหลวข่าวไม่ดีกลุ้มอกกลุ้มใจ ไม่วางใจสนิทต่อกันว่ะ หลังจากนี้ความรักของคุณกับเขาเนี่ยมันจะมีบางคู่นะที่คุณกับเขาจะต้องห่างกัน หรือ คุณกับเขาอาจจะยังไม่ห่าง นะครับแต่อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปเรื่อยๆมันจะมีในเรื่องของการพึ่งพาอาศัยกันอยู่ที่ยังผูกมัดคุณกับเขา ต่อไป คุณจะรู้สึกผิดหวังในตัวเขา มันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จะเป็นฝ่ายที่จะเดินออกมา และถ้าหากยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้อีก มันก็จะมีเรื่องเครียดๆเข้ามานะครับ ปัญหาทางการเงิน จะมีการหย่าร้าง หรือจะมีการเลิกลา แต่กำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจการพิจารณาว่าจะเอายังไง ไพ่ขึ้นมาเลยว่า หลังจากนี้คุณกับเขาอาจจะไม่ได้วางใจสนิทต่อกัน คนหนึ่งพูดคนหนึ่งไม่เชื่อ และจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีตัวเลือกมีทางเลือกเผื่อเอาไว้ นะครับ ตัดสินใจดูดีๆนะ ความสัมพันธ์นี้ถ้าเป็นแบบในไพ่ที่ผมเปิดมา ถ้ามันใช่จริงๆอ่ะ ตัดสินใจดีๆนะครับ มีแผนที่1มีแผนที่2มีแผนที่3สำรองเอาไว้ นะครับ มันจะดีกับคุณมากๆ และจำเอาไว้ อย่าคิดว่าตัวเองไม่มีตัวเลือก อย่าคิดว่าตัวเองไม่มีทางเลือก ตัวเองมีค่ามากนะครับสำหรับใครที่เดินออกมาแล้วก็ยินดีด้วยนะครับ ไพ่มันขึ้นมาเกี่ยวกับความพัลวัน มันจบไม่ได้ มันต้องติดอะไรอยู่นะครับ โอเคนะ ผมขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะ ถ้าคุณชอบการทำนายแบบสดๆเรียวๆนะ แบบจริงใจแบบนี้นะครับนะแบบไม่มีใครเหมือนแบบนี้ กดติดตาม กดแชร์ หรืออยากเจาะลึกมากกว่านี้ ทักมาดูดวงส่วนตัวได้เลยครับ สวัสดีครับ